กินไวครับ มีตอกด้วยนะครับเนี่ยอ่ะไปแล้ว โอ้ย แน่นอนมากเลยอ่ะ นี่ ไซส์สวยนะครับโบ้เลยนะครับ ประมาณ ประมาณหนึ่งจุดหนึ่งนะครับตัวนี้ใหญ่ครับอ้วนด้วย ครับถือว่ากินดีครับ เอากินแล้วครับโอ้ โหปลานิลด้วยนะครับปลานิลปลานิล ก็ถือว่ากินดีนะครับปลาเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าใคร อยาก
นี่ครับเรามาถึงแล้วนะครับบ่อตกปลาบึงจระเข้นะครับ ครับ นี่ก็เป็นลานจอดรถครับ
เลี้ยวขวาแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน
นี่ครับบรรยากาศบ่อนะครับใหญ่มากนะครับ สวยนะครับ บ่อใหญ่มากนะครับเป็นร้อยไร่นะครับบ่อนี้ โอ้ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับเช่นเคยกับนครงานมือใหม่ปราบเซียนครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่บ่อบึงจระเข้จังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้ ก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ เดินทางมา ข้ามข้ามหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับ ก็ วันนี้นะครับมา ตกปลา นะครับ แต่ก็พร้อมกับมา เทสเหยื่อตามหมายนะครับเพราะว่าจะมีมหกรรมบุฟเฟ่ในวันที่หก นะครับ ของเดือนถัดไปนะครับก็ มาเทสเหยื่อเทสทุ่นแล้วก็เช็ดหมายนะครับ วันนี้ก็ ผมก็จะมาเล่นคันวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นคันระยะสามหก ครับ ส่วน ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นระยะสามหกนะครับ อ่าเป็นคัน จี ดับเบิลยู นะครับ เป็นรุ่นทดระยะนะครับจากสี่ห้านะครับทดมาเป็นสามหกนะครับ ส่วนตัวทุ่นนะครับก็ นี่เลยครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของผมนะครับตัวนี้ ก็เป็นเก้าเซนนะครับขนาดเก้าเซน สี่มิลเก้าเซนนะครับเป็นข้อสี ตัวนี้ตกบาลานซ์นะครับสำหรับงานบาลานซ์ใครที่ชอบทุ่นเล็กๆนะครับดอกนี้สวยมากเลยนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับสำหรับดอกนี้ ตกกินดิบบาลานซ์อ่าตัวนี้ดีนะครับแต่ถ้าเป็นไม้ตายจริงๆผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันกินตะกั่วค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า ถ้างานบาลานซ์เนี่ยเอาได้เลยนะครับตัวนี้สวยนะครับสวยมาก นี่ครับตัวตะกั่วเอาให้ดูนะครับตัวตะกั่วก็จะประมาณนี้เลยนะครับตะกั่วนะครับ กินตะกั่วขนาดนี้เลยนะครับอ่าตัว ลูกหมุนก็เป็นเบอร์กลางนะครับเบอร์กลางนะครับ ก้านลูกหมุนเป็นเบอร์กลางแล้วก็ตะกั่วก็ไม่ใช่ตะกั่ว ที่เราซื้อในร้านอุปกรณ์นะครับเป็นตะกั่วที่ อ่างานอิเล็กทรอนิกส์ที่เขาอ่าเชื่อมกันนะครับเชื่อมเชื่อมอ่างานอิเล็กนะครับตัวนี้นะครับ ก็กินตะกั่วค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันมี body body ค่อนข้างที่จะยาวนะครับนี่ครับ อ่านี่ครับแต่สวยครับตัวนี้สวยจริงๆนะครับ เก้าเซนนะครับสี่มิลเก้าเซนนะครับ สำหรับ งานบาลานซ์ถ้าใครชอบก็สามารถสั่งสั่งทำได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมเองก็มาคนเดียวอีกแล้วนะครับ อยู่ที่บึงจระเข้นะครับ ที่ผมนั่งตกอยู่ตรงตรงนี้นะครับก็เป็นโซน F นะครับซึ่งโซน A ก็จะเป็นฝั่งนู้นนะครับที่เห็นนะข้างโซน B ก็จะเป็นฝั่งนู้นนะครับ อ่าโซน A โซน B โซน B เนี่ยกับโซน C เนี่ยเป็นโซนที่เขาให้อาหารปลาปลาจะอยู่เยอะมากนะครับโซนโน้นแต่วันนี้ผมมาอยู่โซน F นะครับ มาอยู่โซน F จะมาเทสปลานะครับ ว่าเราจะหาปลานิลได้ไหมนะครับวันนี้ ก็มาอยู่คนเดียวนะครับ ลมนี่แรงจริงๆนะครับเป็นลมเหนือด้วยหนาวด้วยนะครับช่วงนี้ช่วงนี้ก็หนาวแล้วนะครับ ก็เป็นลมเหนือนะครับมาจากทางเหนือนะครับก็ ถ้าอยู่โซน A กับโซน F ฝั่งนี้เนี่ย อาจะไม่ค่อยโดนลมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบ่อมันมี ขนาดเป็นร้อยไร่นะครับบ่อนี้ร้อยไร่นะครับใหญ่มากนะครับ ถ้าอยู่ถ้ามาตกก็อยู่สองโซนนี้จะไม่จะไม่โดนลมเท่าไหร่ครับจะจะไม่ค่อยเจอคลื่นทะเลสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นโซนฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นโซนอ่า D กับโซน E นะครับ เจอทะเลแน่นอนเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับว่าเจอทะเลนะครับคลื่นเนี่ยอย่างทะเลเลยนะครับแล้วก็โซน B นะครับเจอเจอเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเทสปลาอยู่เล่นๆอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะกลับบ้านละเที่ยงๆนะครับแป๊บเดียวเอง ส่วนค่าคันนั้นของบ่อนี้ก็คันละหนึ่งร้อยบาทนะครับมันจะมี ฟรีค่าปลาห้าสิบบาทนะครับที่เหลือก็คือช่างออกกิโลละหกสิบบาทนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับคนที่ชอบเยอะปลามันๆบ่อนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปตามกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ จากการเทสทุ่นเทสปลาเนี่ย คลื่นขนาดนี้เนี่ย มันจะโอเคไหมนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะตกตัวนี้เป็นทุ่น balance เดี๋ยวจะตกบาลานซ์นะครับโอเคครับไปไหนไปกันนะครับ ต้องมีสาย safe ครับเพราะว่า ปลาบ่อนี้เนี่ย สัตว์ประหลาดเยอะนะครับ พวกปลาใหญ่ๆนะครับ อ้าว ทำไมมันตกเอง โอเคเลย ขนาดที่ว่าเรา อยู่โซน เหนือลมนะครับ คลื่นยังแรงขนาดนี้นะครับลองคิดดูแล้วถ้าเราอยู่ใต้ลมนะครับ มันจะขนาดไหนนะครับ บ่อนี้นะครับผมเคย เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ อ่า อี พี ก่อนหน้านั้นนะที่ผมได้ หกสิบกิโลนะครับมากันสามคนนะครับได้หกสิบกิโลก็ เอาปลากินแล้วครับโอ้ โอ้ปลานิลด้วยนะครับปลานิลปลานิล ก็ถือว่ากินดีนะครับปลาเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าใคร อยากเล่น แบบมันๆนะครับบ่อนี้ผมถือว่า มันมือจริงๆนะครับ ได้เยอะแน่นอนถ้ามานะครับอยู่ตรงไหนปลาก็กินนะครับ แรงเยอะครับ ปลาแข็งแรงดีมาก นี่ครับ ปลานิลไซโบ้นะครับกิโลนะครับปลากิโล โอ้เต็มปากด้วย อ่าตัวเลขของเรามาแล้วไม้เลขก็โดนนะครับ โอ้ ปลาสวยครับปลาสวยมาก ก็ตกขอเดียวนะครับวันนี้ ปกติเนี่ยจะมาเล่นสองขอแต่วันนี้เล่นแค่ขอเดียวนะครับ โอ้ย ปลาสวยมากนะครับ นี่ ไซส์สวยนะครับโบ้เลยนะครับ ประมาณ ประมาณหนึ่งจุดหนึ่งนะครับตัวนี้ใหญ่ครับอ้วนด้วย ครับถือว่ากินดีครับ เราปล่อยนะครับเราไม่เอา กินดีครับ ถ้าใครที่ชอบปลานิล บ่อนี้นะครับเจ้าของบ่อเขา อย่างนี้เลยนะครับปล่อยเยอะมากครับเป็นสิบสิบตันนะครับ เดือนหนึ่งจะเปิดหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับเขาก็ อ่าปิดมาสักระยะหนึ่งแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์แรกของ นับว่าเป็นแมตช์แรกแมตช์แรกแล้วต้องอ่า หลังจากโควิดนะครับอ่าโควิดซางนะครับเขาก็จะเปิดแมตช์นี้เป็นแมตช์แมตช์แรกแล้วก็มีข่าวว่าจะเป็น จะปิดนะครับจะปิดบ่อนี้ไม่เป็นบุฟเฟ่แล้วนะครับจะจะเปิดอีกบ่อหนึ่งนะ ไออีกบ่อหนึ่งนั่นแหละเป็นบ่อไหนผมก็ยังไม่รู้นะครับแต่ก็เดี๋ยวเราก็ไปติดตามกันว่าจะเป็นบ่อไหนกันนะครับ แต่เห็นทางเพจทางเจ้าของบ่อเขาพูดไปอย่างนั้นนะครับไอ้ตรงนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันต้องติดตามกันไปอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นปลาอีกสักตัวสองตัวนะครับ วันนี้ก็เดินทางไกลนะครับเดี๋ยวก็ต้องเดินทางกลับนะครับก็ คิดว่าจะไม่เอาปลานะครับ เพราะว่าเราเดินทางไกลมากเลยนะครับ บาลานซ์นะครับ เป็นงานบาลานซ์นะครับ ก็คลื่นค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ก็เลยทุ่นก็เลยเอียงเอียงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำนิ่งเนี่ยรับรองให้ทุ่นนี่สวยแน่นอนครับ ลมแรงไปนิดครับ อ่า มันมีตอกนะครับ มีตอกนะครับ อาจารย์ชัดเลยนะครับ เอ้าไปแล้ว โอ้ ไปแล้วแต่มันก็โดนเลย <laughs> สับช้าครับไม่โดน <laughs> มิดหายเลยไหม <laughs> ปลาก็ ถือว่ากินเหยื่อดีนะครับ อ้าว มิดหายแล้วไม่สับ เหยื่อน่าจะหมดแล้วนะครับ มันน่าจะหมดจังหวะที่ อ่าดึงจังหวะแรกไปแล้วนะครับ ถ้าตกไวเอ่อไม่ตายเนี่ยผมว่า น่าจะโดนกันทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่าในเรื่องของ อ่า ลมนะครับ มันทำให้น้ำมันเคลื่อนเคลื่อนนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้เต็มปากด้วย ปลาใหญ่มาก โอ้ นี่ครับโอ้ใหญ่มาก ตัวนี้น่าจะโลสี่ได้เลยนะครับตัวนี้ ใหญ่มากๆเลยครับโอ้โหนิมโบสวยนะครับไซส์สวยมาก มือเละ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองนวดนิ่มดูนะครับ มันจะกินไหม นวดนิ่มนะครับผมนวดนิ่มดู ครับ ก็ ลองดูนะครับว่ามันจะกินไหมนะครับ กินไวครับ มีตอกด้วยนะครับเนี่ยอ่าไปแล้ว โอ้ย แน่นอนมากเลยอ่ะ โอ้สุดยอดสุดยอด กินดีจริงครับเนี่ย เอาอีกสักเม็ดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดู ไปแล้วกินอีกแล้วกินอีกแล้ว น่าจะติดปลาตั้งแต่สองจังหวัดแรกแล้วนะครับ ปลาอะไรเนี่ยโอ้ปลานิลน้อย ตัวนี้ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับตัวนี้ ไซส์ห้าขีด ตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่นะครับไซส์ห้าขีดนะครับเท่าฝ่ามือนะครับ โอเคเดี๋ยวปล่อย เอออ้าว <laughs> เหยื่อโดด เอาใหม่นะครับเอาใหม่ กินอีกแล้วครับ โอ้ตัวนี้ไซโบครับปลานิลโบ เห็นกันหรือเปล่าเนาะมันใหญ่เกิน อันนี้ใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับโลสี่เหมือนกันนะครับ ใหญ่จริงๆครับปล่อยปล่อย เดี๋ยวเราขออีกไม้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ เยอะเยอะจริง เยอะจริงๆนะครับ เยอะจริงๆครับดู ผ่านนะครับ จี ดับเบิลยู นะครับสุดยอด โอ้แรงเยอะครับโอ้ยปลาใหญ่ แรงมันเยอะ <laughs> ปลาแข็งแรงมากเลยนะครับดูครับ แรงมันยังไม่มันยังไม่ยอมอีกนะ แรงผมก็หมดแล้วนะเนี่ย <laughs> โอ้ ปลานิลตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับตัวนี้ นี่ นี่ครับ โคตรถูก ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ ใหญ่มาก ตัวนี้น่าจะ น่าจะโลแปดถึงสองโลได้นะครับตัวนี้ ใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยว เราก็เอาตัวนี้ไป กินกันดีกว่า <laughs> เพราะว่ามันมีส่วนลดห้าสิบบาทนะครับเอานี้ตัวเดียวก็พอนะครับ อ่าที่ใส่มันเนาะเดี๋ยวใส่กระชังดีกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการเทสเหยื่อ เทสหมายนะครับแล้วก็เทสทุ่นนะครับ ในหลักการจริงๆของวันนี้เนี่ยตั้งใจที่จะมาจองหมาย เพื่อที่จะมาตกบุฟเฟ่ในวันที่หกนะครับ ก็ ถือว่า ปลากินดีนะครับ แต่วันนั้นเนี่ยมันจะได้หรือไม่ได้อันนั้นนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าถึงวันนั้นเนี่ยคนเยอะนะครับ เต็มบ่อเลยนะครับหกร้อยกว่าคันนะครับ ก็ เรา รอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับเป็นวันที่หกนะครับเดี๋ยว ยังไงก็ไปพบกันวันที่หกอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราผมเนี่ยจะได้ปลาสัก กี่ร้อยกิโลกันนะครับค่าคันในวันนั้นนะครับก็จะเป็นเจ็ดร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันนะครับว่าวันนั้นอ่ะผมจะ ได้ปลานิลเท่าไหร่กันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการเทสหมายเทสทุ่นเทสเหยื่อนะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยทีเดียวนะครับ ส่วนวันนั้นเนี่ยจะกินยังไงเดี๋ยววันนั้นเราต้องไปแก้เกมอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ